ต่อไปนี่กับมา ข้าวโพดต้มหรือว่ากงต้มภาษาบ้านเราครับไม่ปัก กินกันแล้วนะครับตอนนี้ก็ไม่ให้ต้มแล้วนะก็ไอ้ต้มข้าวโพดหรือต้มกงนี่ จับกับจับก็ว่าว่ามลพิษ คือก่อก้อยต้มกงนี่ไม่ได้แล้วถูกจับเป็นข้าวอยู่ อืม ค่าปรับ แสนกว่าแต่ว่าเขาก็ผมชอบให้ก็อย่างเลือกกาวเบิ้ล ที่นี่ต่อไปก็โม่ตดก้อยโม่ยางก้อยได้ก็ยางไม่ได้แล้ว ถูกจับปรับจากนั้น ปรับหลักแสนยางก้อย ทีนี้บางคนว่า จริงเหรอก็เป็นความจริงนะครับ ก็ก็ก็เสียค่าปรับมาแล้วทีนี้ผู้ที่ทำข้าวหลามหรือหลามเหนียวต่อไปก็ ตกปรับตกจับอะไรกับโปรตานก่อกล้วยกันคือต่อไปนี่กับกล้วยก็ไม่ก่อแล้วกับก็ไม่ก่อแล้วกฎหมายออกมานานแล้วต่อก็ไม่เอามา บังคับใช้ก็ไม่ก่อกล้วยแล้วกับต่อไปนี่หมายคิดนี่หรือว่า ว่าคิดกล้วยแจ็คนี่คงยังไม่ต้องจ่ายแล้วทีนี้ผู้ที่ว่า เอ่อสูบบุหรี่ก็แนะนำผู้สูบบุหรี่ก็ต่อไปก็คงไม่ต้องสูบแล้วครับเพราะว่าบุหรี่นี่มันต้องจุดใช่ไหมครับถ้าเราไม่จุดเลยจะสูบอย่างไรก็มีความผิดมลพิษครับ ระวังนะค่าปรับเป็นแสนนะคนสูบบุหรี่ เออก็จับมลพิษนี่นะครับว่ากฎหมาย ก็เขาก็ออกต่อไปก็ปรับได้ ปรับได้เยอะแยะแล้วก็ปรับได้เยอะแยะเพราะว่าตามใจก็จุดกล้วยตามอะไรก็ปรับต่างนั้นคือคนมีอำนาจปรับก็ปรับได้นั่นติดชาวบ้านก็ให้เจ้าหน้าที่ปรับคือตั้งก้อยโขกล้วยกันป่วยควันแล้วแก็บมาปรับเลย เส้น หรือต่อรองกันได้แต่ด้วยว่าเวลาว่ารวยกันทีนี้กับหน่วยงานหรือว่าไอ้ไรอะ ว่าโบแต่ว่ามีมีที่จะมาปรับมันรวยกันเพราะคนไม่รู้เรื่องว่ามันเดี๋ยวก่อกล้วยล่ามเหนียวมั่ง มัน ต่ำดมมั่งต่อไปนี่กับดมบานบานนี่ไม่ต้องกินกันแล้วกับไม่ต้องกินกันแล้วเพราะไม่ค่อยกล้าก่อกล้วยนะครับตอนนี้มันเพียงไอ้เริ่มต้นต่อต่อไปก็ปรับจริงจังครับหัวมันต้มก็ไม่ต้องกินกันแล้วนี่ผมจบกินหัวมันต้มบางคนว่ากันนึ่งจะเล่นล่วงนึ่งกับกับตัวก่อกล้วยนึ่งปลื้อมันไม่ก่อกล้วยแม้ตังมกก็ยังต้องก่อกล้วยไอ้ยามลำบากบ้านเมืองนี่เลยแล้วกันก่อกล้วยไม่ได้ ไอ้เรื่องไอ้จุดย่าเราก็ยอมรับแน่นะว่ามันก็เออมันโกงมันใหญ่แต่ว่าไอ้ก่อกล้วยต้มหัวมันก่อกล้วยต้มคงต้มข้าวโพดอย่างปรับเลย นี่แหละกับบ้านเมืองเราเลือกนักการเมืองไปตั้ง ให้ไปตั้งไอ้เอ่อ กฎระเบียบ แล้วมาปรับเรานี่ตอนนี้แกเหลือกันแล้ว กันปันนี่ไม่ไหวแล้วผมเบื่อแล้วตบจะไอ้จะตากจะตามไอ้ ไอ้เกียบไอ้นักการเมืองนี่ ตาตามผมว่าผมมีไปเหลือกไม้ผมไม่บอก <laughs> ตัวเบื่อแล้ว แต่ในตาตามคนทั่วไปก็ว่าเบื่อแล้ว โอ้ตบการไปเลือกตั้งเปล่าไปออกกฎ กลางล่างเป็นนี่แต่รู้แต่ว่ามีปัญหานะการเรื่องเรื่องสุนัข สุนัขจรจัดจังเชื่อมดแต่คนแต่ตุ่มแต่เดินตามยาวเดินว่าแค่รถกระยากว่าต้องรอรถเมื่อนี่หยุด สุนัขกามดน เออถ้าว่าเดี๋ยวจนสุนัขไอ้พิการพิกงพิการก็พวกลูกช่วยแจ้งความมีความผิดนะมีความผิดนะก็เดี๋ยวจนสุนัขนี่มีความผิด ทีนี้ประกันก็ก็ไม่ ก็ว่าก็ไม่จดใจให้นะก็ว่ามันไอ้นู้นมันสุนัข โกก็นี่เป็นสุนัขเหรอสุนัขมันมันเล่งไม่ได้ประกันว่า <laughs> ตั้งประกันไม่จดใจให้ก็ตกลงกับพวกขับรถแต่ว่าไงดีนะถ้าคุณประกันจะนึ่งไว้แล้วแล้วคุณไปชนสุนัขนั้น คือประกันเขาจะไม่เอาเรื่องกับสุนัขนะเพราะเขาไปขวงโรงสุนัขไม่ได้สิเพราะสุนัขจรจัดแต่อยู่บนท้องถนนนั้นคือคำว่าสุนัขแต่อยู่บนท้องถนนเป็นสุนัขจรจัดแล้วครับก็ตีความแบบนี้ถ้าสุนัขแต่มีเจ้าของอยู่ในอาณาบริเวณรั้วบ้านนั้นมีเจ้าของตั้งอยู่บนถนนอยู่ในสถานที่ตัวสถานที่สาธารณะจรจัดต่างนั้นสุนัขถ้าเคยไปเที่ยวชนก็ตัวประกันจันนึ่งก็ ตกซ่อมรถเอาเองเพราะไม่มีกูกรณีเพราะกูกรณีที่เป็นสุนัขกันประกันก็ไม่เอานะจงรู้นั่นด้วย <laughs> มันต้องเป็นกูกรณีที่เฉียนเจ้าไกวกว่าลักกลางด้นบางคนว่าเดี๋ยวเห็นมันไม่มีชีวิตเจ้ากว่าลักกลางด้นอย่างเจ้าเลยครับอย่างเจ้ายกตัวอย่างเจ้าไกวกว่าก็มันก็ไกวกว่าก็ก็โอกา ลักกลางด้นก็มันก็เพื่อต่างล่วงแต่ว่าสุนัขจรจัดไม่เคยรับเป็นเจ้านี่ครับถึงกันเลยก็ไม่รู้โชคดีความปลื้อก็โปรดสบาย แต่ว่ามันมีกฎหมายควบคุมสุนัขเลยครับมันโอ้เรื่องเนี่ยเป็นแบบนี้แต่ว่าสุนัขก็ควบคุมเนี่ยกฎหมายเดี๋ยวออกมาเปลกๆนี่ไอ้ ไอ้ที่ปุ่มอมยิ้มกำกำอยากให้หัว <laughs> ก็ ต้มต้มกงไก่ก็ตัวนี้ต้องปรับเลวกับ เออ ว่าคือคนบ้านบ้านคนแก่ๆคนพวกเมียต้มกงไก่หรือต้มข้าวโพดไก่ ต้องปรับ ต่อรองกันได้กาวบุญ กาต้มกงไก่กลางตาดุนไอ้ไรที่มันจุดยอดวันนี้กฎหมายประเทศเรา <laughs> กำว่ะต้มกงไก่ต้มข้าวโพดไก่ต้องปรับกาวบุญ แล้วต่อไปกินไอ้ไรกันล่ะ คงจะกินกงดิบแล้วตดกันเล่ ว่ามันต้มกันต้มไม่ได้เลี้ยวนึ่งก็นึ่งไม่ได้เลี้ยวกินว่ามันดิบกันทีนี้ ไอ้ไรที่มันปั่นนี่ไอ้ประติดนี่ ทีนี้ไก่ย่างก็ไม่ต้องกินกันแล้วต่อไป ทีนี้นัวต้องไปกินไก่ของในห้างนัวไก่สำเร็จรูปนะ มันได้เด็ดเร็วๆ <laughs> เพราะสารเคมีเป็นกฎหมายนี่นี่น่ายังโบคิดให้ออกนี่จ้าโบห้างต่างชาติคิดว่าได้ได้ออกกฎหมายนะอย่าให้มันก่อไฟกันไม่ก่อไฟแล้วไม่ได้ทำอาหารกินปรือมันต้องมาเจอของห้างจัดเจ้าลาดไอ้โบนี่ <laughs> ทีนี้ก็ไอ้โบออกกฎหมายออกเป็นพอปลาดูคิดไว้ออกกฎหมายมันปรือจะรุปแล้วก็ต่อไปนะ เราก่อไฟปรุงอาหารนี่ปรุงไม่ได้แล้วแต่ตอนนี้ก็อนุโลมถ้าเราปรุงอาหารในบ้านใช้แก๊สนี่ยังได้ก่อนแต่ว่าถ้าว่าใช้ไม้ฟืนนี่ระวังโบข้างเคียงโรงเรียนก็ต้องปรับเละถ้าก็ใช้ไม้ฟืนนั้น อืม ที่บางคนว่าก็ใช้ถ่านเลย ถ่านต้องซื้อ ถ้าว่าถ่านเราหมกเองมันเป็นควันลาวก็ก็โรงเรียนเทศบาลละอายยำหมดทีนี้ ถึงต่อไปว่าข้าวข้าวผงข้าวผัดอาหารตามสั่งก็ ไม่ต้องกินกันแล้ว เพราะโบผัดมันนี่ผัดพรือกันไม่ก่อไฟ ไอ้ยาลังกา <laughs> เข้าห้างกันหนุกทีนี้ ต้องกินอาหารสำเร็จรูปข้าวผัดไอ้ที่มันต้องอยู่ในห้างไปถึงก็พอซื้อแล้วเข้าเตาไมโครเวฟ ทีนี้เตาไมโครเวฟมันอันตรายนะ ก็ห้ามใช้แล้ว ตอนนี้ของผมก็ซกอยู่เครื่องนึง แต่พอเกิดเหตุการณ์พันนี้มันต้องเอามาใช้หลาวเลย เพราะมันอันตรายก็ต้องใช้ อย่าไว้เตาไมโครเวฟ เพราะต่อไปเลยเลยทำพรือ ต้มไข่ไก่กินก็กันก่อไฟไม่ได้แล้ว ก็ต้องใช้เตาไมโครเวฟ แต่มันไม่มีควัน แต่วันนี้ผมสงสัยอยู่อีกนึงว่าเขาฌาปนกิจศพ เห็นควันขึ้นกลักๆ แล้วไซไม่มาจับล่า มาจับตา ไม่เห็นมา ยังหลายยังหลายที่คนเลย ไอ้ที่ว่าเมรุไอ้ที่ควันขึ้นของหรือจะหมด <laughs> มลพิษเป็น ลงมาจับเลยตา ทีนี้ต่อไปก็ต้องเขาจับแล้วก็ไม่ปักเป้ากันแล้ว ควัง <laughs> โอ้ ไว้ไว้กันกฎหมายกันมันพันนี้ละเด้ ย่ำยืนหมดแล้ว นี่ต่อไปนี่ไอ้ไอ้เมื่อที่แต่จุดซังจุดตอซังจุดหญ้าก็ไม่เคยช่วยจุดแล้วนะ เพราะว่าเทศบาลควบคุม แต่ว่าที่ก่อไฟต้มกงนี่มันยังจับเลย ก็ต่อไปก็เราแต่ไปทำในย่าน โอ้ ว่าตลาดได้ก็ก่อไฟไม่ได้แล้ว พอก่อไฟไม่ได้แล้ว หลำใกล้เพื่อต้องลักต้ม ของของเย็นๆ กินไม่หรอย ทีนี้หัวมันก็เหมือนต้องลักต้ม อีต้มหัวมันนักเตี้ยต้องหยบต้มต่อไป <laughs> ตั้งต้มเปิดเผยก็แจ้งก็แจ้งความเอาผิด เพราะเราก่อไฟ นี่แหละครับกฎหมายที่ว่ามัน ไม่น่าจะออกมาเลยนะ กฎหมายแบบนี้ ก็กฎหมายเอ่อก่อไฟ <laughs> ใครคอควายต่อไปต้องเสียค่าปรับนะ ไม่ว่าคอควายทำอะไรเลย นี่ผมเจอไอ้ขีดไว้ แก๊สไว้ หลายกล่อง น่าขาดทุนหลาวจ้า เราไม่เคยซื้อคอควายไม่ได้แล้วเคยซื้อคอควายต้องเสียค่าปรับนี่ ไอ้ยา หลังคนไม่รู้ที่ให้วังให้ดีว่าน ถ้าเคยคอควายนั่น อีต้องเสียค่าปรับค่าคอควายว่าน <laughs> ไอ้โบแต่ว่าย่างไก่กลางถนน หรือโบแต่ต้มกุ้งกลางถนน แต่ต้มกุ้งตามใน ตามหน้าวัดหน้าไร เวลาหันตัวติ้น ไอ้หลักแสน ว่าตั้งก็จับก็ปรับมันต่อต่อรองได้ก็ราวเก้าหมื่น เจ็ดหมื่น เก้าหมื่น เปิ้นอันนะ ต่อเบี้ยเปิ้นมันกลั้นร้าน สุดยอดจริง รัฐบาลประเทศเรา <laughs> ก็จบคลิปแค่นี้ หวัดดีครับ